สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง Love Big Bike Thailand นะครับผมก็วันนี้นะครับผมอยู่ศูนย์นะครับคาวานะครับ ผมที่หาดใหญ่นะครับ ก็พามาดูสีใหม่นะของเจ้า Ninja400 นะครับ นี่นะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะปกจะเป็นสีขาวนะครับ จะเป็นสีใหม่นะครับ อันนี้นะครับ นี่จะเป็นสีใหม่นะครับ แล้วก็จะมีสีเทานะครับผม นี่สีเทาสวยดีนะครับ นี่สีเทา นี่เป็นไงล่ะ แล้วก็สีดำนะ เฮ้ยผมชอบสีดำว่ะ มันดูดุดีอะ วันนั้นที่ผมจองKRT ไปมัน มีตัวไฮเกรดซึ่งเป็นสีดำแต่ว่ามันจะมี สีฟ้าเพิ่มเข้ามาในตัวไฮเกรดนะครับ ตอนนั้นที่ผมจองแต่ว่าตัวนี้จะเป็นสีใหม่นะ สีดำเป็นมุกนะครับ ผมดำมุกนะ สวย เห็นว่ามันเป็นเม็ดๆนะ สวยว่ะ จริงถ้ามีสีดำผมเอาแล้วนะครับ แต่วันนั้นมันจะเป็นสีดำฟ้าซึ่งผมไม่ชอบนะครับ นี่เป็นไงล่ะดุนะ มันดูดุอ่ะ ส่วนในส่วนของ ออปชันอะไรมันก็ยังเหมือนเดิมนะ มันก็ยังเหมือนเดิมนะครับ นี่ยังเหมือนเดิมเลยนะ ก็ยังไม่มีไฟผ่าหมากนะ จริงน่ามีไฟผ่าหมากให้แล้วอ่ะ นี่นะครับ นี่จอดกันนะครับ สีใหม่นะครับ ปี 2021 นะครับ เฮ้ยตัวนี้ไม่รู้สีใหม่หรือเปล่านะ ตัวเนี้ย ไม่แน่ใจว่าสีของ 2020 หรือเปล่าสีนี้นะครับ แต่ 3 ตัวนั้นน่ะ ผมว่า 2021 ชัวร์นะครับ มันเป็นสีใหม่นะครับผม ชอบสีไหน เธอให้เธอเลือกนี่ชอบสีไหน สีเขียวอีกแล้วเหรอ อ๋อ ก็แฟนบอกว่าชอบสีเขียวเหมือนเดิม ก็คิดถูกแล้วแหละที่เอาสีเขียวนะ <laughs> นะครับ นี่ก็จะมีรถพวกรถวิบากรถอะไรด้วยนะ นี่จะเป็น 650 650 นะครับ ลายใหม่นะครับ ลายใหม่แล้วก็โฉมใหม่นะ โฉมใหม่ นี่ ผมรีวิวไปแล้วแหละตัวนี้นะ ให้ดูหน้าจออีกทีหนึ่งนะครับ เป็น TFT นะจอสี นี่ เฮ้ยแต่ว่าเนี่ยมันจะมีตัว ZX6 นะ มันเป็น เนี่ยครับมันเป็น ลายนักแข่งนะ CRT นะครับผมเป็นลายใหม่นะ เนี่ยเป็นลายใหม่มันย้อนแสงอ่ะนะครับมันย้อนแสง กล้องเลยก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นะครับแต่พอดูได้นะครับเพราะมันเป็นลายใหม่นะ นี่ นะครับ นี่ครับจะเป็นลายใหม่ ไม่ค่อยเห็น นี่จะเป็นลายใหม่นะมาแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ZX10 ก็ยังเป็น ลายเก่าอยู่ยังลายใหม่ยังไม่เข้านะลายนักแข่งยังไม่เข้า ZX10 นะครับ นี่ ZX10 หล่อนะ สวย <laughs> ขี่ได้ มีตังค์มาซื้อแล้วนะไม่มีตังค์ไง <laughs> น่าจะนั่งสบายอยู่นะ เบาะ คนซ้อน แต่ว่ามันต้องก้มหน่อยเพราะแฮนด์อยู่ต่ำ แฮนด์มันอยู่ต่ำ มันต้องก้มหน่อยมันเป็นสปอร์ต
ข้างหน้ามันนะ
ใช่ใช่ นี่นะถังบุบเนี่ยมีคนมานั่งเล่นนะเนี่ย <laughs> จริงไม่ใช่นะจริงไม่ใช่นะรถผลิตออกมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็วันนี้ก็มาเปลี่ยนท่อนะครับ จากท่อแต่งเปลี่ยนเป็นท่อเดิมนะครับผม ก็เปลี่ยนอยู่ข้างในนะครับเราเข้าไม่ได้เนาะให้เขาเปลี่ยนให้เสร็จนะครับ นี่รุ่นพี่ใหญ่รุ่นพี่ใหญ่ รุ่นพี่ใหญ่ ตัวนี้ ZX14 ใช่ไหมน่าจะใช่ ZX14R เออใช่ใช่รุ่นพี่ใหญ่ เฮ้ย Cafe Racer นี่หว่า Cafe Racer ถ้านั่งน่าจะสบายอยู่นะ มันคือรุ่นอะไรวะ800อ่ะเขียน800 WD นะครับเป็น WD 800 น่าจะใช่ นะครับ นี่ก็ Z900 ตัวใหม่นะครับ เป็นโครงแดงเป็นโครงแดง ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ กดไลค์กันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับผม ก็สวัสดีต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ